สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่สี่ มกราคมสองห้าห้าเจ็ดเนาะลูกค้า อ่ายามาฮ่าร้อยสามสิบห้าไอนะครับ มาติดหน้าร้านเลยเนาะมาติดเองเลยเนาะ เดี๋ยวจะมา โชว์การขโมยให้ดูนะครับ การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ ล็อกปิดเสียงนะครับเดี๋ยวผมกดล็อกปิดเสียงดูไม่รู้ไฟเลี้ยวมีตรงไหนไฟเลี้ยวอย่างนี้นะครับ กดล็อกปิดเสียงนะครับกดสองครั้ง ไฟเลี้ยวออกปุ๊บปุ๊บใครโดนรถเรานะครับ รถจะไม่ร้องครับมีแต่ไฟเลี้ยวออก จะไม่รบกวนชาวบ้านจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับตามที่โจรขโมยกันเขาใช้ได้กับแหลมแทงรูกุญแจเนาะ แทงผีแทงเข้าไป แทงปุ๊บบิด ร้องสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ หยุดต่อเมื่อกดปลดล็อกอ่าให้สั่งสตาร์ทที่โหมดกดปุ่มสายฟ้าสองครั้งนะครับหนึ่งสอง รถติดเลย เดี๋ยวนี้ลูกค้ามาติดเองเลยเนาะ ก็ให้ดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้าสมมุติมีโจรขโมยรถเราไป แทงกุญแจสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีเฮ้ยเขาขโมยรถเรานะครับ เราเห็นพอดี ให้เรากดปุ่มปลดล็อก รถกระดับเนาะการขโมยราคาพันสามนะครับรับประกันให้หนึ่งปีรีโมทสองตัวนะครับของไต้หวันนะครับก็อยากติดตั้งก็เบอร์โทรผมนะครับศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เฟซบุ๊ก นะครับร้านกันขโมยรถครับนี่มาติดอีกคันครับ ติดเองเลยครับครับผมครับ